โทษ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 
ปลาหยังล่ะพี่รุ่น
เอาเถอะ จักเดี๋ยว พุ่นพุ่น
โอ้พี่น้องเห็นมั้ยโอ้ย
เสียงปลาอย่างไรจะปากแห้งโอ้ยจะปากแห้งไปนะ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องเช้านี้มื้อนี้พาพี่พ่อน้องยามเบ็ดดีคือเก่าแล้วครับสองคนตายายครับเมตู้ครับ
จ้าหวัดดีจ้าใส่หมวกแต่เช้าเป็นหยังว่าติหมอกหลายคัก
หมอกแห้งครับพี่น้องหมอกลงหมอกลง
โอ้โห มาแต่ไสพุ่นเนาะ
ที่เฝ้าไปเอามันเถอะให้มันหาเทียมัน
พุ่นน่ะ ปล่อยไปเห็นตัวแก่
ตัวใหญ่หรอกฮะบ่มันตัวใหญ่หาเทียมันเนี่ยย่ามนั่นเนี่ยเพราะมันมีกบ
ไปขุดหู
อันแม่น
เอา
โทษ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 
ปลาหยังล่ะพี่รุ่น
เอาเถอะ จักเดี๋ยว พุ่นพุ่น
โอ้พี่น้องเห็นมั้ยโอ้ย
เสียงปลาอย่างไรจะปากแห้งโอ้ยจะปากแห้งไปนะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยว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 
นี่ ดินก็จะมาดินแห้งแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันของยาบ่
สิมันจะเด็กแต่น้อเฮาไปยินรุ่น
หัวเห็นหมันรถเถอะ เบ็ดของอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
เอาคือดิน
ตัวนี้เติบอยู่ตัวนี้เติบอยู่ความงามนี่ล่ะ
โอ้ปลาคอรุ่นนี้ตัวนี้นะ
นี่ หลังแรกหนึ่งตัวหนึ่งเต็มแล้วครับหมานแล้ว
แหก
หมานแล้วครับ
มันเลย เอานี่มา
หมานแล้วหมานเลยคือว่าล่ะ โอ้ตัวความงามนี่พี่น้อง
เอาเกี่ยวไว้ก่อนไปยินรุ่นเกี่ยวไว้ก่อน นั่นละเออแมน
เอาสั้นไว้นี่ตีโอ้โหบ่เดียวถุงไม้อีกตี
เอาบ่ได้ถุงมาเอาจังซี่ละ
เอาอันนี้ก่อนกัน อยู่นี่เด้อมึง
มันอันกลับขึ้นมาปฏิแปลนวินดิน
ตัวพ่องามเลยพี่น้อง ต้มสมต้มโตนี่พอดีเลย
พี่น้อง
ไป หลังต่อไปมีตัว หลังนี่เกี่ยววะ
เกี่ยวบ่
เกี่ยวอยู่
บ่ถือซ้ำ
บอกว่าถือมันดี
ต่อไปพี่น้อง
ถือยังคือจุ่มๆอยู่ทางคนนี้ ไปถือกัน เกี่ยวโอ้ถือไปเคียงหน่อยเท่า
โอ้เสียงหน่อยก็เอาตัวมันตายไปแห้งก็ต้องเอา บ่หน่อยเด้ไปรุ่นซ้ำนี่
ความงามนี่ล่ะ
น่ะ
สมุมขึ้นนี่ล่ะพอได้ปิ้งได้ปน
แม่น รุ่นนี้ปลารุ่นนี้หลายเนาะจะว่าบ่
มันก็เพิ่นว่ามันฝนมันมาหลากแล้วปลาก็สิบ่ใหญ่ปานใดอันนั้นมาตั้งหัวปีก็ดีห้วยไข่อยู่เด้ คือว่า
ได้กินซ้ำนี่ว่าดีแล้วเนาะจะว่าบ่
แม่น วันสิบ่ได้เกี่ยวของเกี่ยวน้ำตัว
เอาเจียวไว้ก่อนเถาเจียวไว้ก่อน เป็นในรังนี่ไปรุ่น
บ่ถือ
โอ้ยบ่ถือพี่น้องฮะ
ของหญ้าของเฟี้ยงไป
ไปเรื่อยๆ
ถือบ่คัน บ่ถือบิน ไปดีบาดป่า
ไปเรื่อยๆเถอะ
นี่บ่เนี่ย
เอาคือของอยู่วัยรุ่นอย่าดึงแห้งเลยโอ้ยบ่ถือกันพี่น้องเอ้ย
บ่ถือซ้ำ หมอกแห้งอ๋อ ดินเอาดินเอาอยู่ต้นก็ได้
อย่าเอามาอ้างแต่พี่น้องดูได้เถอะ <laughs> พี่น้องเห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวตัวเดียวสองตัวนี่บ่เพราะว่าคือเงียบแต่เพราะว่า มีทางหนีบ่อยู่
หาไปเรื่อยๆมันสิถือแล้วหาจะได้ปลาดุกใหญ่ไปรุ่น
มันถือไข่อยู่ละ โอ้แต่ห้อยบินโอ้พูด
โอ้ยพุ่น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 
โอ้
แล่นเข้าป่าเข้าไปพุ่นอาจสิมากินอยู่นี่เด้ว่าหั่นเนาะ
เงียนห้อยมันบินเดี๋ยว
ไป
คือเงียบแท้โอ้ห้อยมันบินเลยว่ะ
โอ้ยดินแดงใจไวเนาะจะว่าบ่
บินแดงใจไวมันเป็นแต่ห้อยมันถืออยู่ดิ ห้อยพญวีเสียงพญวีตัดหญ้าตาเสาแต่บุ
ตัดหญ้า เสียงดิ้นอยู่ไสไปรุ่น
แม่นบ่ อันนี้ก็บ่แม่น
เสียงมันดิ้นอยู่ในเด้
อยู่นี่ตัว
โอ
โอ้ยห้อยมันบิน
้ยวินมันไปเนาะ
มันบินแล้วมันไปว่าท่านใดที่แรกอะ
นี่แหละมันสิอยู่รอบเบ็ดเท่านี้ล่ะเนาะ
ล่ะมันก็สิไป
โอ้บ่ทันซ้ำพี่น้องเลย
บินก้อนพี่น้อง ยำโอ้
ปลาน้อยติไปรุ่น มันคือของคักแท้
ยังวะ
มันปลาไหลดึงไปติปานนี้ไปรุ่น
โอ้ยปลาดึงไป
บ่ถือกัน
ใส่นี่ไว้ต้องมาเป็น ห้ามเดียนตัวดิน
เอาบ่ยามเบิ่งแหน่
กันไว้บ่ให้ปลานั่นอันปลานิ่นออกไหม
ยามเบิ่งแหน่เป็นว่าแต่มันมีปลา
มีหยังบ่ กันไว้บ่ให้ปลามันขึ้นไป เพราะว่าปลาขึ้นไปมัน
โอ้ยแล่นไม่ไหลบ่ถืออิหยังซ้ำเอาไว้ไว้ไว้
บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย
บ่ถือกันพี่น้องว่าแต่สิได้ปลาจักโตตื้มกัน
กันไว้กันไว้ เอา ถือเสย
ปลาเข็งน้อย
ปลาข้อน้อย
เอาปลาค่อน้อยที่ไปรุ่นเออระวังปลาเข็งน้อย
หุ่นที่มันหุ่นล่าสุดแล้วพี่น้อง
หุ่นน้องหุ่นนั่นลงมาอีกเนาะแต่ว่า
ไปตรงไหน แม่นหุ่นน้อยหุ่นน้อยหุ่นใหม่
หุ่นน้อยลงมาอีก เนาะมันปลาค่อน้อยก็ตื้มกันไปซั่นล่ะพี่น้อง
แค่ตัวน้อยน้อยก็
พอได้อยู่ได้กิน อันนี้เป็นได
เหนียวว่าเท่า
อันนี้ก็บ่ถือ
บ่ถือ
ไปเรื่อยๆหาสิได้ปลาดุกใหญ่อีกเฮา
มันจะท่วมเนาะ
แม่น เสียงเอิดเอิดอยู่นั่นบ่เสียงหยังเด้อเสียงเพิ่นตัดหญ้าตัว
มีตัดหญ้า
บ่ถืออีก
โอ้ยเกี่ยวดีอยู่เด้อล่ะมัน คือบ่ค้าบ่ของอันนี้
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องบ่หมานทำหลังเด้ เป็นไดล่ะวัยรุ่นหมานบ่
บ่
โอ้ยมีแต่กินเหี้ยหมดเนาะจะว่าบ่
ความเกี่ยวอยู่เด้อ แม่นมันนั่น ปลามสลัดขึ้นอยู่ได้บ่
ห่วย ฉลาด อยู่บ่พ่อใหญ่รุ่น มันก็สิใจ
ยังว่าแล้วที่กินได้เงี้ยซั่นดอก
กินเหยื่อแล้วก็บ่ติดเบ็ดแม่เนาะ
หยังสิแหม
มันแม่นปลาบ่หรือแม่นเป็นแมงกีเต่าไปจั่งซั้นติพ่อใหญ่รุ่น
บ่สั่งเด้อ
แม่นปลามากินมันก็สิคาบกบโลดแมงกีเต่ามันสิมาสอยกินเทื่อละน้อยแหม
หมุนกินอยู่หั่นนี่ติ
แม่นกิน
บางท่านนี่มันห้อยปลาไหลถือมันขึ้นมันมาอีกบ่ดิ ไม่ทีเลย
น้ำใสติ่งดิ่งปานนี้มันบ่แม่น นั่นดอก
ขึ้นโอ้ยมัน
มีแต่สิแม่น
ห้อยไม่กินอยู่เลยแต่ว่ามันหังบ่ถือ
แมงกีเต่าล่ะข้อยคิดว่ามันสิอันนั้น
เป็นสีว่าติ
มาสอยกินของเรา
หมอกแห้งแท้เหรอ
หมอกแห้งมันสิอั่น ปลายฝนต้นหนาวบ่พ่อใหญ่รุ่น
จังว่า เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่
หรือว่า
แต่ว่าฝนก็บ่แม่นเด้มืดอึมครึมอยู่
เราก็ยังว่าหมอกช้างเพิ่นเอิ้น
ท่านห้อยมันเกี่ยว หมอกสร้าง
คันทางแม่นคันทางเพิ่นมีภูเขาคักกว่านี้ตั่วพ่อใหญ่รุ่น
สิกำคูนัวว่าติ
แม่นขี่รถไปเพิ่นก็สิอั่นมีจั่ง
ภาคเหนือเพชรบูรณ์ไปเสร็จแล้วแถวภูเขาแถวเมืองเลยแถว
แม่น
ภูกระดึงไว้นี่แล้ว
หั้งคักกว่าเราเพิ่นหั้งคักกว่าเรา
สกลนครหมู่ภูเขาหลายๆ
ขี่รถไปนี่ ว่าซั้นเพิ่นสิพากันไปเที่ยวทางอั่นภูทางหยังติมันเป็น
โอ้ยข่อยบ่ไปหรอกข่อยอยาก
หมอกอากาศหนาว
ฟังว่าทางผีบ่คือเงียบแท้เจ้านี่
เราก็ หมอกส่ำนี้มันปลายฝนต้นหนาวบ่
โอ้ยใส่อีกซื่อนี่ แสดงว่าเหลือ3 คันที่ทางผี
หลงหม้องบ่ได้เดะล่ะเฒ่า หลงหม้องบ่ได้เดะ
บ่หลงแท้ ที่8,000มันบ่น่าสิเสียเลยดอก ฝนตกจะเขา
ฮะ
ฝนตกคือหมอกแห้ง
หมอกเอ้า
นี่หมอกนี่คือมันคือฝนตกแท้
เอาก็หมอกก็ปกเป๊กปกเป๊กนี่ล่ะ
โอ้ย แต่ว่าพายุเขาคือยังฝ่าคือยังบ่นั่นจังได๋
เอ้า ข้อยว่าหมอกเดะนี่มันคือนัวอยู่แหม บ่แม่นฝนเดะ คันฝนก็สิ
โอ้ยกี่ไร่ทีนี่
กิน เดี๋ยวจักหลังล่ะ
เหลือ2 คัน
มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่สองคันนี่พี่น้องใส่กัน
นี่ห้อยดึงถือห้อยมันถือดิ
มันคือเกี่ยวคักแท้
จังว่า บ่ถือดอกเขา
จกลงไปเบิ่งในเปียงหาแต่มีปลาไหล ข้อยก็บอกแต่เจ้าแล้วว่าข้อยแม่นข้อยก็บ่กล้าดอก
บ่
บ่ถูกพี่น้อง
ถือ
มาลุ้นหลังสุดท้ายเด้อบัดนี้พี่น้องมาลุ้นนำกัน
โอ้ หมานบ่ว่าติ
แม่น
ไอ้สุดท้ายก็มามีซีอยู่เขา
เอา ใส่ลงสมบูรณ์ก็มื่นเนาะ
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แล่นมินดิน เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งหน่อไม้ตอนนี้ก่อนมีบ่หั่น
ไป บ่มีดอกงามเนี่ย
ติ แม่นบ่
ไป
เอาไปพี่น้องคัน
เบ็ดห้อยอยู่
ได้ต้มเส้นคันว่าอั่น หมอกก็คือรินล่ะหือเฒ่าเนาะ ไปพี่น้อง
สามตัวพี่น้อง ดู
ก็ไข่อยู่ดอกพญรุ่น
พอได้อยู่ได้กินอยู่ มันนั่น เขาหกบ่หือ
ป นอิ่มเหมือนเจ้าปัน
มันน้ำไหลเถ่า
น้ำบ่ไหลดอกไปเบิ่งแล้ว ตะกี้เฮาใส่ข้างหลายกว่านี้ยังถือเสย ได้แต่ปลาดุกตัวใหญ่ บ่แม่นมันถอนลง
บัดว่าอยู่
แม่น
มันห้อมมันปานบ่หลายปีนี่พี่น้องน้ำบ่ได้ลงทงลงทาคือสุดเทีย สุดเทียน้ำลงทงมันก็พอได้กินดีอยู่เดิก็ฮู้ว่าสิหมานอยู่ ก็เป็นบัดว่าเนาะมือหมานมือบ่ล่ะหาอยู่หากิน
แม่นหากินมื้อได้มื้อบ่ได้ มื้อได้เฮาก็ดีใจแล้วเฮาหมาน
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
มื้อบ่ได้ก็พอได้กินส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเด้พี่น้อง แฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะอยู่ กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาผู้ลางคนเพิ่นเคยหาใส่เบ็ดเพิ่นก็สิว่าโอ้ยได้ส่ำนั้นดีแล้วล่ะพี่รุ่นสิว่าอยู่เด้เนาะ <laughs>
แต่ก่อนถือตะกี้ข่อยไปใส่เบ็ดก็สิถือเบ็ดเป่าต้องเข้าบ้านว่าสิห่วยบ่แม่นเด้
หาลางเที่ยบ่ได้จักตัวก็มีเพิ่นก็สิว่าผู้เพิ่นเคยใส่
เบ็ด เป็นร้อยนี่ลางเที่ยนี่ถือเบ็ดเป่าเข้ามาบ้านก็มีเด้ลางเที่ยเบ็ดปลานี่เที่ยง
แม่นแต่กี้เพิ่นก็สิเคยใส่ บัดนี้ก็เพิ่นก็ไปทำการทำงานเพิ่นก็สิบ่ได้ใส่เพิ่นก็สิคิดพ้อแต่อดีตที่เพิ่นเคยหาจังคือเฮานั่นล่ะ
หาอยู่หากิน
แม่น
อันย้อนภารกิจที่ต้องได้ไปทำเนาะเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่ออนาคตข้างหน้า
แม่น
ต่างคนต่างสู่งานเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไสก็ดี สู่ไปสู่งานสู่การ นี่ได้ก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสุบอลแหละครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เข้ามาคอมเมนต์มาติดตามอีสานบ้านน้อยตลอดครับก็ขอให้เจริญเจริญให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคน ผู้บ่ มีแห้งผู้เก็บออดๆแดดๆให้ช่วงให้เศร้าให้หายวันหายคืนครับ เช้านี้คลิปนี้วัยรุ่นก็ไม่ตุกอ่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกผู้บ่สบายก็หายให้ช่วงให้เซาเด้อจ้าเด้อ
ไป
ที่มายามเบ็ดนำกันจนวันแล้ว
เพราะว่ามันคือสิแม่นฝนตกนี่เด้
เอาฝนดินแท้บัดนี้พะยรุ่น
เพราะว่าคือฝนตกกันว่าหมอกคือยังปกแปกปกแปกคือสิเด้
แล้วพี่น้องเฮาบัดนี้
ไป
ได้ตัวเดียวกับไปตื้มกัน
อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย ปลายฝนต้นหนาวแล้ว
เอายัง
บ่ว่าสิอยู่ไสก็ดีนั่นล่ะก็
<laughs> เป็นห่วงพี่น้องยังโง่มา
แม่น
<laughs> บอกพี่น้องอีกอยู่พะยรุ่นพี่น้อง
โอ้ยก็ลืมบอกเนาะแต่ว่าก็บัดว่าเนาะบ่ว่าสิอยู่ไสล่ะมันก็บัดว่า
ได้ เป็นห่วงเป็นห่วงเด้อจ้า
อันบรรยากาศแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็บ่คือกันเด้
อยู่อันแฟนคลับหมู่อยู่โคราชอยู่ปากซอง น้ำท่วมก็เป็นห่วงเด้อจ้าสู้ๆเป็นกำลังใจให้จ้าทีมงานอีสานบ้านดงน้อยเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
สู้ๆครับ FC ทางโคราชก็หลายอยู่เพราะว่าเพิ่นก็
แม่น
โทรมาเล่นนำก็สู้ๆครับ
เป็นห่วงจ้า
โคราชปากซอง สุหมองสุบ่อนแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับไปรุ่นไปตื้มกันเฮาก็พอได้กินอยู่ดอกเนาะ
ไป ต้นนี้ก็กับตื้มก็มูนั่นก็สิพอได้กินแก้วอยู่ดอก
ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า บรรยากาศดีอยู่เช้าๆมื้อนี้มันครึ้ม
ฝนหน่อยลิ้นนั่นดิเพิ่งเพียงน้ำยมบ่อนยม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 บ่อนปลาบ่อนนี่ ยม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 ยุ่น
จ้าขอบคุณจ้าเด้อพี่น้องอยู่ดีเมียงสุผู้สุคน โอ้ยพี่น้องย่างมา ปูตัวนี้ก็ไต่น้ำก้นมา อีก แม่น เดี๋ยวเมตู่ที่จับเอาไปปล่อย
มามามา
เดี๋ยวก่อนไปยังรุ่น
เอามา
เดี๋ยว
เอาลงไปงานใหญ่เฮานี่มา
ฮะ
เอาลงไปงานใหญ่
อันเฮายามเบ็ดมันก็กลับขึ้นมามันก็จังสีน้ำก้นเฮาเอาไปรุ่น ปล่อยกันนี่พี่น้อง
ปล่อยลงหั่นล่ะ
ปูหน้าปล่อยไว้ไถมันนั่น
ปูนี่ปูบ่ได้ห้องโรงพยาบาลได้แม่เอ้ย
บ่ไถมันนั่นนั่น
ให้มันถ่ายมันเด็กเป็นหูพ่อเด็กกบเขากบน้อยเขา
แม่น ไปอยู่ในน้ำในหนองในหม่องนั้นมีอาหารการกินได้หลายนี่บ่ไปหาหมู่ดอกมันปูคนละอย่างเนาะไปรุ่นของเฮาอยู่ในอ่าง
เออมา ไปเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบกบวบอีก
ไปรุ่นเอาลงให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมีดอกเป็นไดจังซี่นะ
หมู่นี่ อันนี้ก็แห้งแล้วจ้ะผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าอยากได้แนวนำอยู่เด้พี่รุ่น เอาไว้ถ่ายอยู่เด้อพี่น้อง
หมองสุบอลเราบ่ได้
แม่น
คนไป
หน่วยใดแก่ก็เอาไว้ถ่ายเอาแนวจ้ะเดี๋ยวนี่หน่วยน้อยก็ นี่ล่ะก็พอได้อ้อมอยู่ดอกจ้ะนี่มันเป็นขึ้นหน่วยปลายมัน อันนี้ก็มันก็แก่แล้วก็สิได้เอาแนวละจ้ะนี่ หน่วยใหญ่ หลายอยู่ เอาแนวไว้ถ้าพี่ถ้าน้องปลูกนำจ้ะ หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็สิ เขี้ยมันอยากเหี่ยวเราก็สิได้โละออกอยู่ดอกกันหน่วยนี่มันแห้งแล้ว เดี๋ยวสิเอาไว้ถ้าปลูกนำเด้อพี่น้องผู้ใดอยากปลูกนำ